สวัสดีครับคุณหยงครับ
ครับ สวัสดีครับพี่อาทิตย์ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มีตัว Initiate หุ้น MOSHI นะครับ ที่ Target Price เนี่ย 64 บาท นะครับ MOSHI เนี่ยทำธุรกิจ ค้าปลีก สินค้าไลฟ์สไตล์นะครับ ปัจจุบันมี 140 สาขาครับแบ่งเป็นค้าปลีก 136 แล้วเขาก็มีค้าส่งด้วย 4 สาขานะครับ ที่น่าสนใจของ MOSHI เนี่ยนะครับ ก็คือ MOSHI เขาเป็นเจ้าตลาดของสินค้าไลฟ์สไตล์อยู่แล้วนะครับ มี Market Share สูงที่สุดในไทยนะครับ เทียบกับคู่แข่งเนี่ยเขาสามารถขายได้ในราคาที่แข่งขันได้ก็คือบางรายการเนี่ย บางหมวดหมู่เนี่ยก็คือถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็สามารถขยายสาขาได้เร็วกว่าคู่แข่งเขาด้วยนะครับ แล้วก็เร็วกว่าค้าปลีกทั่วๆไปนะครับ อย่างปีนี้เป้าเขาเปิด 34 สาขา ปีที่แล้วเปิดไป 25 สาขาครับ ปีหนึ่งก็คือโตแบบ 20 กว่าเกือบ 30% อย่างนี้นะครับ ถ้านับจำนวนสาขา แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยยังมีช่องว่างสำหรับเติบโตในอนาคตนะครับ ที่จะเป็น S curve ได้นะครับ คือเขามีการสร้างโมเดลแบรนด์ใหม่นะครับ ชื่อว่า Garlic สินค้าเนี่ยก็จะคล้ายๆของ MOSHI แหละครับ แต่ภาษาการออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบไปในทางที่ดูเท่มากขึ้นนะครับ ก็คือจะเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชาย ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ประมาณ 3 สาขา ปีนี้น่าจะจบที่ 7 สาขาได้นะครับ แล้วก็อีกโมเดลหนึ่งเนี่ยเขาไปเปิด Stand alone Stand alone คือปกติอะ MOSHI เขาจะเปิดเฉพาะในห้างถูกไหมครับ อันนี้เขาเริ่มออกมาเปิดนอกห้างเองแล้วนะครับ ก็คือลองเปิดสาขาแรกเนี่ยไปที่ แม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆมหาลัยครับเนี่ยปรากฏว่าผลตอบรับก็คือดีเลยนะครับ ก็คือดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เขาอาจจะเปิดอีกประมาณ 3-4 สาขานะครับ แต่ในภาพระยะสั้นนะครับตัวไตรมาส 2เนี่ยก็จะมีการสะดุดเล็กน้อยนะครับ จาก Same Store Sales Growth เนี่ยที่ติดลบก็คาดว่าติดลบทั้งไตรมาสเนี่ยประมาณ 10% นะครับ สาเหตุหลักก็คือเกิดจากตัว Supply Shortage นะครับ ก็คือ Supplier จากประเทศจีนเขาเนี่ยมีการขาดคนขาดแรงงานนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นปัญหาชั่วคราวนะครับ เพราะว่า ในเดือน 6เนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นนะครับ ก็คือสินค้าก็เริ่มกลับมาได้ 70% ของระดับปกติแล้ว แล้วก็คาดว่าเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะกลับมาระดับ 100% ปกติได้นะครับ ส่วน ผลประกอบการทั้งปีเนี่ยเราคาดกำไรปีนี้นะครับ ทั้งปีที่ 500 ล้านนะครับ โต 25% year on year ปัจจัยหลัก 2 เรื่องครับ อย่างแรกคือการขยายสาขาที่กล่าวไป 34 สาขานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว gross margin เนี่ยที่ดีขึ้นนะครับ จาก product mix ก็คือเขาเนี่ยมีการขยายสาขาค้าปลีก แต่ว่าค้าส่ง 4 สาขาเนี่ยเขาไม่ได้ขยายนะครับ พอค้าปลีกเนี่ยมันมี margin ที่สูงกว่า พอสุดท้ายเนี่ยรวมกันเราก็จะเห็น Gross Profit Margin เพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา initiate นะครับเริ่มที่ราคา 64 บาท อิงการDCF นะครับ Discount Cash Flow ฉะนั้นเนี่ย Implied PE จะอยู่ที่ 42 เท่านะครับ มี Upside อยู่ประมาณ 41% ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายที่ PE forward ประมาณ 30 เท่านะครับ ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยย้อนหลัง โดยจาก เรามองหุ้นตัวนี้สามารถเทรดพรีเมียมได้จากข้อดีทั้งหมดที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดจริงๆมีเยอะกว่านี้ก็ไปตามอ่านได้ใน paper นะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่อาทิตย์
ขอถามนิดนึงครับว่าทำไมบริษัทถึงใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าเป็น Stand alone นะครับจากปกติที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นสาขาของ MOSHI เนี่ยอยู่ตามห้างต่างๆทีเนี้ยไอ้ Stand alone ตรงเนี้ยมันดียังไงหรือว่ามันดีกว่าเมื่อเทียบกันในห้างยังไง
ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆอ่ะตอนแรกทางบริษัทตั้งใจจะทำแฟรนไชส์ก็เลยไปทดสอบดูก่อนว่าทำนอกห้างเนี่ยเราจะขายแฟรนไชส์จะดีไหมพอไปทำเองเนี่ยปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดนะครับเขาก็เลย งั้นเรากลับมาทำเองนะครับโดย Stand alone เนี่ยดียังไงข้อหนึ่งก็คือลงทุนน้อยกว่านะครับค่าเช่าถูกกว่าแล้วก็ผลตอบรับเนี่ยก็คือ อย่างที่ออกไปผลตอบรับก็ดีมากๆก็คือยอดขายเนี่ย ก็ไม่แพ้ในห้างที่เป็นพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับตัว MOSHI ที่เป็น Initiate Coverage นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับมีเยอะกว่านี้นะครับอย่างที่นักวิเคราะห์ของเราเรียนนะครับเนื่องจากเวลาของเรามีค่อนข้างน้อยนะครับมีค่อนข้างจำกัดฉะนั้นเราก็อาจจะต้องรบกวนนะครับเจ้าหน้าที่ IC เนี่ยส่ง paper ให้กับทางนักลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหยงมากๆนะครับ